ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์ แบงค์นะครับผมอ่านะครับผมตบมืออ่า แจกไปเลเวลอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแฮ่ นะครับผมวันนี้มาแจกเลเวลเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสองนะเออนะครับมาสามารถไปโลกสองได้แล้วนะครับทุกคนเออเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องสวัสดีทักทายคนดูก่อนเลยนะครับผมแล้วก็คนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อุ๊ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับมหาเทพแบงแบงด้วยนะครับผมพี่ยังไม่อัพนี้ให้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูอัพ stat กันละกันนะครับผม อืม อัพได้ไหมอ่ะอุ้ยอัพหมดเลยอ่ะมารีอ่ะ <laughs> นะครับผมบ้าเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับมหาเทพแบงด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับทุกคนใกล้เปิดเทอมกันหรือยังนะครับส่วนพี่เนี่ยเปิดเทอมละนะครับผมไม่ไหวจริงๆเหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยมากๆฉันเหนื่อยมากนะเออนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเราทำเพื่อคนดูครับเราแจกรหัสเพื่อคนดูนะฮะเออนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆกดแชร์กันเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมไก่ตันนะครับต้องรอหน่อยละกันเพราะว่ายังไม่เห็นหนึ่งร้อยไลค์เลยอ่ะไม่มีคลิปไหนหนึ่งร้อยไลค์เลยอ่ะเออนะครับผมกันนั้นไก่ตันไม่ออกนะเออช่วยกดหนึ่งร้อยไลค์นะครับคลิปไหนก็ได้ครับค่อยครบหนึ่งร้อยไลค์นะเอออ้าว ทำไมผมสุ่มไม่ได้อะทุกคน Random Fruit อ้าว ผมไม่มีเงิน <laughs> ผมไม่มีเงินจะสุ่มอะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไร ไม่มีเงินจะสุ่มก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะนับแบบตึงๆเลย ไม่มีอะไรขายเลยนะครับเอ้ยเหลือกี่เหลือกี่นาทีจะรีนะดูแป๊บนึง อืมสามสิบนาที โอเคมารีวิว ไอ ดี นี้คร่าวๆดีกว่านะครับผม ไอ ดี นี้นะครับผมคร่าวๆนะทุกคนนะค่าหัว สองแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับผม อ่านะครับผมแล้วก็มาดูนี่กันดีกว่า stat นะครับผมระยะประชิดนะครับหรือหรือหมัดนั่นเองนะครับผมอัพไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่ นะครับผม defense หรือพลังป้องกันนะครับผมอัพไปแค่หนึ่งนะครับหรือไม่ได้อัพเลยนะครับ sword ดาบนะครับผมอัพไม่ได้อัพเลยนะมันก็เลยขึ้นว่าหนึ่งนะครับผม gun หรือปืนนะครับผมมันขึ้นว่าหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้อัพเลยแล้ว Blox Fruits ก็คือผลไม้หรือผลนั่นเองที่เรากินไปนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้อัพเลยก็เลยขึ้นหนึ่งนะครับผมอ่ะมาดูไอเทมกันดีกว่านะครับผมมีดาบปกติเลยนะครับผมพี่หาดาบให้เรียบร้อยแล้วมีคาตานะมีเยอะมากนะครับผม แล้วก็มีปืนแล้วก็พวกอันนี้นะครับน้องๆเออแล้วก็มีผลสปินนะครับผลหนึ่งผลแล้วก็มีผลบอมด้วยนะครับหนึ่งผลสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ไอ ดี นี้เนาะเวลเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสองมีเงินอยู่ทั้งหมด สามหมื่นแปดพั ณหก หก หกร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับผมเอาไปเล่นกันต่อได้แล้วก็มีคูณสองอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับผมอ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมให้เหมือนเดิมครับกติกาง่ายๆกับการแจกรหัสช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับช่วยแบบกระทืบไลค์หน่อยนะครับให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะทุกคนนะผมจะได้แจกไก่ตันสักทีนะครับผม อ่ะนะครับผมเหมือนเดิมครับผมธรรมเนียมเดิมนะครับอย่าลืมไปหยิบสมุดปากกามาจดรหัสด้วยนะครับผมอย่าลืมไปหยิบสมุดปากกามาจดรหัสด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะบอกรหัสสองรอบนะครับผมมีช้าๆหนึ่งรอบแล้วก็ไวๆหนึ่งรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เวลาไปหยิบสมุดปากกานะครับ อืมโอ้ได้เงินเยอะจังกล่องทองต้องสองพันหกนะทุกคน ว่ายล่วง อันนี้ได้เท่าไหร่แปดร้อยนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะโอเคทุกคนพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับผมจะได้บอกรหัสนะครับอ่ะแล้วทุกคนพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งแล้ว มาแล้วครับผมรหัสนะครับผม ไอ ดี นะครับหรือข้างบนนะ L O V E B A N K Z A หนึ่ง สาม ครับ ข้างล่างนะครับหรือ password นะทุกคน B อ่าไม่ใช่ครับ L O V E B A N K Z A หนึ่ง นะครับผมช้าช้าชัดชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมช้าช้าชัดชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไอ ดี นะครับหรือข้างบนนะ L O V E B A N K หนึ่ง เอ Z A หนึ่ง สาม ครับผม ข้างล่างนะครับหรือ password นะทุกคนช้าๆนะครับผม L O V E B A N K Z A หนึ่ง นะครับผมรหัสก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมแล้วก็รักคนดูเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเรามีแจกกันทุกวันเนอะนะครับผมก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับคลิปวันพรุ่งนี้จะเป็นเลเวลอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีวัสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมได้เวลาครับมุ้ย